ไม่ใช่แล้ว
พี่อย่าดูใกล้เกินไป
ส่วนน้องพี
อันนี้ใครคะ โอชิน
ฮะ เรียกฉันเหรอ
นี่ ฟ้าผูก
ไม่งั้นลูกหล่นไปแล้ว
เต้นอีกทีได้ไหม
เมื่อกี้ใส่อารมณ์แบบเออ
เต้นอีกทีได้ไหม
แบบซีรีส์เต้นเนี่ยพี่ขอเต้นอีกทีหนึ่งได้ไหมพ่อจะเต้นนะไปออกสื่อเต้น
ไปห้องน้ำแป๊บ
ไม่ใช่เลยแบบนี้นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเมื่อกี้ ไม่ใช่แล้ว
พี่อย่าดูใกล้เกินไป
ส่วนน้องพี
อยากจะทักไปนอนมันนอนยาวเหมือนกันแต่ว่า
เดินทางไกล
คนเนี้ยปล่อยพลังเยอะมาก
เวลาดูอย่างนี้แล้วก็ผิวดีนะ แก้มชมพูแล้วก็หูชมพูนะ
อันนี้หนึ่งคู่เหรอ
นี่ไง
อันนี้ใครคะ โอชิน
ฮะ เรียกฉันเหรอ
นี่ ฟ้าผูก
ไม่งั้นลูกหล่นไปแล้ว
นี่นี่ อะไรคะลูก เอาสะใจไหมคะโอชิน โอชินสะใจไหม
อากาศดีไหม ไปถ่ายอัญญาด้วย
พ่อขอจับมือ
พอพอร้อนไปหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย สบายไหมลูก
เหงานี่ อ่ะ อีกหนึ่ง ดีนะพิธีฉัน นะ
เขาสนุกเดินอยู่
เออ
แล้วก็นอนเลยนะ โอเคนะ
คนสุดท้าย
ยังมั้ง นี่สว่างแล้วมั้งเนี่ย
มืดมากไหมคะ
มืดไหมเสียงพูดดังๆ
มืดค่ะ แล้วทำไมหนูไม่เดินเองอะลูก
ทำไมหนูไม่เดินเนี่ย
หืม
ทำไมไม่เดิน
เดินไม่ไหวเหรอ
ไหนบอกพ่อดิทำไมไม่เดิน ฮะอะไรนะไม่ได้ยินเลย ฮะ
Daddy Daddy
คะ
เธอจะไปแล้ว
ไปแล้วสิ
ก็อยู่ไกลๆมากเลย
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเหรอ
ถึงโรงแรมเราแล้ว
ถึงแล้วแม่มี ถึงแล้วมีพ่อเจ้าพ่อพ่อเจ้า